อะไรตอนเนี้ย
แม่มึง แม่มึงลืมตาดูก่อนจะด่า
มึงก่อนจะด่าใครมึงดูก่อน แม่เหรอ กูแม่มึง ใช่นึกว่าเพื่อน ดูมัน
เอาไว้พวกมึงมาเก็บซากศพกูด้วย
อะไรกันเนี่ยฮะ ไล่ตีกันยังวัวยังควายฮะมันเรื่องอะไรกัน
อาจจะเรื่องอะไรล่ะก็แย่งผู้ชาย
แย่งผู้ชาย
จะมีใครไอ้จริงไอ้ลูกแม่นะ
นี่มึงยังไม่
มาแล้วลูกมาแล้วลูก
แม่ แม่ หนูไม่ยอมนะ หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมด้วย แม่หนูนั่งอยู่ในห้องดีๆอ่ะมาเรียอะไรมาถึงอะไรมาถึงก็มาปั้มหนูอ่ะหนูไม่ยอมหนูก็หนีมาหนูก็เจอมาเลยอ่ะมาเรียก็ไม่ปั้มหนูถ้าเกิดว่าหนูท้องมาไม่มีแม่ทำไงอ่ะ
เออ
หนูไม่ยอม
อียอดนี่ตอแหลน้อยๆนะมึงอ่ะ
แหม
ไอ้บ้าผู้ชาย มึงเป็นจริงไหมเนี่ย
ไม่เป็น
กูเห็นเขินได้ฉัดกูยังเขินไม่หาเลยมึงอะ
มันจะเป็นได้ยังไง
มึงใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
มึงใช่เปล่า
ไม่ใช่
แน่ใจ
เออ
กูจะได้ไม่ต้องผิดหวัง
เฮ้ย พูดอะไร
ก็ผิดหวังว่ามึงจะเป็นผู้หญิงไง
ลูกกูเนี่ยผู้ชายทั้งแท่ง
เรื่อง
อยากรู้เหรอ
แหมทำไมกล้าพูดหนู หนูตัวเท่านี้รู้หนูจะขนาดไหนวะน่ะ
ทำไม ฮะมึงมีปัญหาอะไรกับลูกกูอีลี
เปล่าแม่
แม่ครับ
โอ้ยนี่
ไม่ยอมจริงด้วยนะ นี่มันไล่ปั้มมาขอความลงความรักเราทั้งสองคน มันก็ไล่ตีมาเนี่ย
จะสิงแม่อยู่แล้วลูก นี่เดี๋ยวแม่จัดการให้อยู่ตรงนี้แหละลูก ไงมึงมานี่สิ
สาวๆไม่ชอบชอบแก่ๆ
มึงไม่รู้หรอว่าคนแก่มันมีดีนะ
ดีตรงไหน
มึงอยากให้กูพูด
เข้ามา
เนี่ย กูจะบอกอะไรมันให้
อะไรแม่
สั่งสอนกี่ครั้งกี่หนเนี่ยสมองเนี่ย สมองเนี่ยทำไมไม่จำบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้จำใส่สมองเอาไว้ว่าสิงห์ไพรมันเป็นพี่ของมึงพี่ชายแท้ๆน่ะจำเอาไว้
อ้าวแม่ และที่แกพูดหยกๆอ่ะพี่ชายแท้ๆเนี่ยพี่สิงห์ไพรเนี่ยเขาไม่ใช่พี่แท้ๆแล้วทำไมฉันเอาไม่ได้เนี่ย
จะเอาไม่ได้อะสิ
อ้าว
ทำไมเนี่ยมึงพูดอะไรพวกมึงฟังไม่รู้เรื่องยังไง
เดี๋ยว ก่อนแม่ฉันถามจริงๆเหอะแกเป็นอะไรนะฮะทำไมถึงหวงฉันสองคนได้
กูไม่ได้ห่วงแค่มึงสองคน ห่วง กูหวงหมดทุกคนนั่นแหละกูให้ไม่ได้เท่านั้นแหละทำไมถึงจะเอาสิงห์ไพรเป็นผัวไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะกูจะเอาเองไง นี่กูแม่มึงนะเนี่ย แหมยกพวกตบกูเลยนะมึง
อะไรฉันกำลังจะหวัดดีแม่ค่ะ จะมาทำที่ไหนล่ะ
รู้เอาไว้
แม่ครับ อย่าไปว่าน้องเลย น้อง อาจจะเด็กอยู่ความคิดความอ่านก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่
สิงห์ไพร ไม่ต้องคิดมากนะลูกนะแม่น่ะจะคอยสั่งสอนน้อง อะไรโอ้ยมึงนี่ปัญหาเยอะ
มือไม้เนี่ยแกจะจับให้มันระวิงทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่เฉยๆไม่เป็นนะแม่
ทำไม ทำไมมือลูกกูทำไมกูจะจับไม่ได้
แม่ฉันหัวแล้วฉันหึงอ่ะ
มันเป็นลูกกู กูจะจับส่วนไหนมันก็ได้
ไหน
เดี๋ยว ไอ้จับส่วนไหนไม่เท่าไหร่แต่กูอยากรู้ว่าทำไมมึงไม่หลบ
อะไรจริงเลยอ่ะ
แกทำอะไรแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมอ่ะแกทำไมอ่ะลูกกูจะจับทำไมกูจะจับไม่ได้อ่ะ
แกเอามือไหนจับนะ
มือนี้
มือนี้ใช่ไหม
เออ
ได้โอเคขอบคุณมากค่ะแม่
นี่เขาคันโลกติดแล้ว แรก
เรื่อง
เอาไปล่ะความสุขเล็กๆน้อยๆ
นี่ มึงไม่ต้องพูดมาก
แม่
อะไรลูก
หนูก็ลูกแม่แม่ไม่จับผมบ้างเหรอ
มึงอะลูกนอกไส้ สิงไพ
เอาหรอ
เอาอย่างนี้นะลูกนะ
ครับแม่
หนูเข้าป่าดีกว่าลูกไปตัดฟืนแล้วก็เอาไปขายส่วนน้องๆทางนี้เดี๋ยวแม่จะจัดการให้จะไม่ให้ทำเกิดแบบนี้อีก
แต่แม่ ต้องห่วงนะจ๊ะ
เอ๊ะมึงเอาเชือกมาผูกกูเลยไหม
ก็แม่ดูสิ
ไปลูกไปรีบไปรีบกลับอย่าเดี๋ยวจะค่ำมืดนะลูกนะ
ต้องห่วงนะครับแม่
โชคดีนะพี่นะ
ก็
ฉันไปด้วยนะมึงไม่ต้องไปมันอยู่ที่นี่นั่นแหละ
อยู่นี่ก็
โอเคไม่เถียง
เออ
แม่อะไรจังก็ไม่รู้
ยิ้มเล็กยิ้มน้อยทำอะไร
นี่ก็อีตัว
แม่เอ๋ยแม่ครับเอ๋ยลูกอยากลา เดินทาง อยู่ยังคงไกล
เล็กๆน้อยๆน่ะ
เดินทาง อยู่ยังคงไกล
สงสัยจะชอบกูยิ้มหวานใหญ่
เขายิ้มหวานแล้วเขายิ้มแย่ๆแม่
มันถอนหายใจ
เสร็จธุระจะกลับมา อย่าห่วงใย เพื่อนเอ๋ยเพื่อนชาย
กูนึกว่าลืมกูไปแล้ว
รีบไปเถิดเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเพื่อนชาย รีบไปเถิด
ไปเพื่อน
เดี๋ยวแม่ไม่ต้องห่วงนะไว้เลยนะแม่นะ
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
แม่เข้าบ้าน